ได้ไม่รู้แม่ พี่
อ๋อ อย่างงั้น อ๋อ อย่างงี้เลยใช่ไหม
อืม
แล้วน้องเจ็บตั้งแต่เมื่อไหร่คะครู
เนี่ย เมื่อนี่นี่นี่สงสัยเจ็บนี่เลย
โอ้ เจ็บเหรอลูก
เมื่อวานนั้นมันยังเดินได้อยู่นะ เมื่อวานเนี่ยมันยังมาเที่ยวเดินเนี่ยเดินหน้าห้องเดินกินนู่นกินนี่แต่ไม่ค่อยกินอาหารแล้ว
ค่ะ ไม่ค่อยกินแล้วใช่ไหม
ค่ะ พอมาวันนี้อันคืนเนี่ยหนูก็ไม่รู้ไง เพราะว่าเมื่อเมื่อเช้านี่ปานรงบอกว่ามันไปอยู่อยู่ที่น้ำแล้วแป๊บหนึ่งมันไปยืนอยู่ตรงนู้น
ค่ะ
ยืนเหมือนนั่ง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 ถ่ายนะ
อ๋อ
ก็เลยไปอุ้มมา เนี่ยพออุ้มมา มันหมิ่นหมิ่นว่าเหมือนว่ามัน
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวพี่พาน้องส่งโรงพยาบาลที่คุณหมอชัยก่อนดีกว่าเนาะ
นะ อืม
เดี๋ยวน้องจะเป็นอะไรมากไปกว่านี้เนาะ
ค่ะค่ะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
โอเค ฝากด้วยนะพี่นะ
ได้ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
แม่ก็พาน้องส่งโรงพยาบาลก่อนนะจ๊ะ
ไปนะส้มนะ
ไปลูกไป เมีย เมียเจ้าหมอนทองแน่เลยใช่ไหมคะตัวนี้เนี่ย
ใช่ใช่
ใช่ เมียเจ้าหมอนทอง
เออ เมียหมอนทอง
โอเคค่ะไป
เนี่ยพี่เห็นไหมเนี่ยเหมือนว่ามัน
สงสารมากเลยอะ
ใช่เหมือนลูกมันตายแล้วแต่ว่าคืนเดียวนะพี่เพราะว่าเมื่อวานมันยังเดินได้อยู่อีก
เออๆไม่ก็ไม่แน่หรอก ไป ไปส่งโรงพยาบาลก่อนดีกว่า ค่ะค่ะ
ถ้ามันมันมันนั้นพี่ก็ผ่าได้เลยนะ
ๆ โอเคค่ะค่ะๆ
ว่าเหมือนว่าลูกมัน
ค่ะ